คนที่มาหา พอพอมันมาแล้วเราก็ยกเอา
ใช่
โอ้ดีจังเลย
แต่มันมีในนี้ก็มีนี่ในนี้ก็มีนี่ตรงที่เรายืนนี่แล้วแต่อารมณ์นางจะมา
โอ้อุ้ยได้เยอะนะนี่ อุ้ยนั่น
อุ้ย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 
นั่นนั่นนั่น กำลังจะไหลลงอีก
เอาดูดูถ่ายถ่าย
อุ้ย ปลาสลิดก็มี
อ่ามันมาเป็นฝูงเลย
ว้าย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  ว้ายสะออนสะออน
ฝูงเลย
อุ้ย
มันมาเป็นหมู่
อย่างนี้ก็น่าสนุกเนาะ
สนุกสิเนาะ ปีกายนี้นะมาตกตรงนี้แหละได้แปดสิบตัว